والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าประชากรกว่า1 ใน 3 ของโลกเป็นชาวมุสลิม ดังนั้นมูลค่าอาหารฮาลาลซึ่งเป็นอาหารที่ชาวมุสลิมจำเป็นต้องบริโภคจึงมากถึง 80,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี ประเทศไทยมีศักยภาพในการผลิตและส่งออกผลิตภัณฑ์อาหาร แต่กลับมีส่วนแบ่งทางด้านการตลาดด้านอาหารฮาลาลน้อยกว่าประเทศทางยุโรปนะคะ นอกจากปัญหาด้านมาตรฐานความปลอดภัยแล้ว ภาพลักษณ์การเป็นเมืองพุทธศาสนาอาจสร้างความไม่มั่นใจว่าผู้ผลิตในประเทศไทยจะสามารถผลิตอาหารฮาลาลได้ถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลาม อาหารฮาลาลคืออาหารที่ผ่านกระบวนการผลิตตามบทบัญญัติของศาสนาอิสลาม ซึ่งบทบัญญัติดังกล่าวเกี่ยวข้องโดยตรงกับหลักสุขภาพอนามัยของผู้บริโภค การผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ทั้งด้านหลักศาสนาอิสลามและเทคโนโลยีอาหาร เพื่อเข้าไปทำงานในกระบวนการผลิตอาหารที่จะส่งไปยังประเทศมุสลิม จึงน่าจะเป็นหนทางหนึ่งที่จะสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้แก่อาหารฮาลาลของประเทศไทยได้
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ดังนั้นหลักสูตรอิสลามศึกษาแบบบูรณาการจึงเกิดขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ให้ผู้ที่จบการศึกษาสามารถนำความรู้ทางหลักศาสนาอิสลามไปประยุกต์ใช้กับการประกอบอาชีพได้
เรามีเป้าหมายสำคัญก็คือว่าบัณฑิตของมหาวิทยาลัยรังสิตถ้าเรียนครบกระบวนการทั้งหมดนั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นนักการศาสนา แต่ว่าจะเป็นนักวิชาการนักพัฒนานักปกครอง เพราะสิ่งหนึ่งที่หลักสูตรที่เน้นย้ำก็คือว่า เราต้องการบัณฑิตที่สามารถที่จะประสานสัมพันธ์ และก็สร้างความสมานฉันท์ได้กับ พี่น้องร่วมชาติ จะเป็นพื้นฐานในการที่จะเป็นนักธุรกิจที่ติดต่อกับประเทศในกลุ่มประเทศมุสลิมในกลุ่มประเทศอาหรับอย่างนี้เป็นต้นหรือเป็น ทำงานธนาคารอิสลามหรือว่าเป็นธุรกิจการบินท่องเที่ยว ที่เกี่ยวกับกิจการของประเทศในกลุ่มอาหรับอย่างนี้เป็นต้น
เรียกว่ากะลิมะหรือคำในภาษาอาหรับ จะแบ่งออกได้3รูปแบบด้วยกัน
นักศึกษาหลักสูตรอิสลามศึกษาสามารถเลือกเรียนวิชาโทได้ในทุกสาขาวิชาที่มหาวิทยาลัยเปิดสอน เช่น การเงินและการลงทุน เทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นการผสานหลักปฏิบัติทางศาสนาอิสลามกับศาสตร์ในการประกอบอาชีพด้านต่างๆ
นั่นคือ ประโยค ฟิอลียะห์ คือประกอบด้วย กริยาคำนามและก็กรรม
ผู้ที่จะเรียนอิสลามศึกษาในหลักสูตรอิสลามศึกษาของมหาวิทยาลัยรังสิตนั้นไม่จำกัดศาสนิกนะครับคือไม่คำว่าเราไม่ได้ผลิต บัณฑิตเพื่อเป็นนักการศาสนาแต่เราผลิตบัณฑิตเพื่อเป็นการสร้างความสมานฉันท์กับชนทุกศาสนิกในสังคมโลกนี้
การเรียนรู้เพื่อที่จะรู้เขารู้เรา สร้างความเข้าใจอันดีระหว่างศาสนา ยอมรับความหลากหลายทางวัฒนธรรม และเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่าง จะเป็นหนทางที่จะทำให้สังคมไทยอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข